มาต่อกันที่หัวข้อสุดท้ายนะคะ Recommendation สำหรับบริษัทจดทะเบียนและผู้ลงทุนไทย ในหัวข้อนี้เราจะมาแชร์แนวทางในการนำข้อมูล E S G ไปใช้ประโยชน์กันค่ะ ในส่วนของบริษัทจดทะเบียน ข้อมูล E S G ของ S-Ray ช่วยให้บริษัทสามารถเห็นภาพความเสี่ยง E S G ในมิติต่างๆของบริษัทได้ชัดเจนขึ้น และเป็นระบบมากขึ้น มีความเข้าใจที่ดียิ่งขึ้น ในหัวข้อที่เป็นตัวขับเคลื่อนหลักของการประเมินผลดำเนินงานด้านความยั่งยืน หรือ E S G Score เพื่อบริษัทนำข้อมูลไปใช้โฟกัสหรือปรับปรุง ผลการดำเนินงานด้านความยั่งยืนโดยรวม ซึ่งจะส่งผลต่อไปยังผลประกอบการทางด้านการเงินของบริษัทที่ดีขึ้นในที่สุด บริษัทยังสามารถนำข้อมูล S-Ray ไปใช้ประกอบการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ของบริษัท และยังส่งผลดีทางอ้อมต่อการจัดอันดับของ E S G Rater อื่น ๆ อีกด้วย ถัดมาเป็น use case ของบริษัทที่นำข้อมูล E S G Score ของ S-Ray ไปใช้นะคะ โดยมีการนำไปทำ Company Analysis เนื่องจาก S-Ray สามารถระบุได้ถึงจุดแข็งและจุดอ่อนในด้านความยั่งยืนของบริษัท ตลอดจนหัวข้อที่มี materiality ต่อการดำเนินธุรกิจหลักของบริษัท นอกจากนี้ยังมีการนำไปใช้วิเคราะห์ status quo เนื่องจาก S-Ray สามารถวิเคราะห์ให้เห็นถึงพัฒนาการในหัวข้อความยั่งยืนต่างๆของบริษัท ในแต่ละช่วงเวลา และยังสามารถเปรียบเทียบกับบริษัทคู่แข่งได้อีกด้วย นอกจากนี้ก็มีการนำไปทำวิเคราะห์ Gap Analysis ช่วยระบุประเด็นด้านความยั่งยืนที่บริษัทยังขาด หรือว่าไปดูว่ามีข้อมูลเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับคู่แข่ง เพื่อบริษัทสามารถนำข้อมูลไปใช้เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันต่อไป ถัดมาในส่วนของผู้ลงทุน ปัจจุบันเรามีผู้ใช้งานเป็นผู้ลงทุนทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็น Asset Owner อย่าง Pension Fund บริษัทประกัน Family Office และ Asset Manager ต่างๆ โดยมีการนำข้อมูล S-Ray ไปใช้งานที่หลากหลาย เช่น นำไปสร้างพอร์ตการลงทุน โดยคะแนน E S G สามารถนำไปใช้ในการคัดกรองหุ้น หรือเอาไป integrate เพื่อลดความเสี่ยงและหรือสร้างอัลฟาให้กับพอร์ตการลงทุน เพราะด้วยคุณสมบัติของคะแนน E S G ของ S-Ray ที่สามารถ identify บริษัทที่อยู่ใน position ที่ดีกว่า ที่จะสามารถ outperform ด้านการเงินที่ดีกว่าในระยะยาว มีการนำไปใช้บริหารจัดการพอร์ตการลงทุน ในการประเมินหรือ monitor monitor momentum ความยั่งยืนของพอร์ตการลงทุน มีการนำไปใช้ประกอบการวิเคราะห์พื้นฐานของบริษัทที่จะลงทุน เพื่อทำความเข้าใจให้มากขึ้นในด้านการบริหารจัดการของบริษัท และการวาง position ของบริษัทสำหรับการทำกำไรในระยะยาว และยังสามารถใช้ S-Ray เป็นเครื่องมือที่ใช้ engage กับบริษัทได้อีกด้วย ถัดมานะคะเป็น use case ในการใช้ข้อมูล S-Ray ของสถาบันการเงินต่างๆ โดยมีการนำข้อมูลไปสร้างผลิตภัณฑ์ทางการเงินใหม่ๆ อย่าง E S G Index Fund หรือว่า Product ที่เกี่ยวข้องกับธีมย่อยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ climate change human rights เป็นต้น ในส่วนของนักวิเคราะห์หลักทรัพย์หรือโบรกเกอร์ก็สามารถนำข้อมูล S-Ray ไปใช้ในการวิเคราะห์ความเสี่ยง E S G ของบริษัทเพิ่มเติม เพื่อประกอบการประเมินมูลค่าหุ้น ใช้วิเคราะห์ความเสี่ยงด้านผลกระทบภายนอก ดูการเติบโตของหุ้นในระยะยาวเป็นต้น นอกจากนี้สถาบันการเงินยังมีการนำข้อมูลไปใช้ประกอบการทำ due diligence ในกระบวนการปล่อยกู้หรือลงทุนในบริษัทนั้นๆ ถัดมานะคะเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง E S G Score ของ S-Ray กับ Stock Price Performance โดยเราได้ทำการ rank บริษัทจดทะเบียนทั่วโลกในใน Universe ของ S-Ray ตามคะแนน E S G Score จากคะแนนต่ำไปสูงออกเป็น Quintile หรือ ห้า กลุ่มบริษัท โดยใช้ข้อมูลตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด จนถึงมีนาคม สองพันยี่สิบ พบว่าราคาหุ้นของกลุ่มบริษัทที่มี E S G Score สูงกว่า outperform ในกลุ่มบริษัทที่มี E S G Score ต่ำกว่าอย่างมีนัยสำคัญ อย่างเช่น Top Quintile นะคะ ที่เป็นเส้นกราฟที่อยู่ข้างบน จะเห็นว่าสูงกว่า Bottom Quintile ที่อยู่ข้างล่างกว่า สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียว ถัดมานะคะ เรามาดูความสัมพันธ์ในช่วงโควิด crisis กันค่ะ โดยเราวิเคราะห์แยกเป็นราย sector และใช้ข้อมูลในช่วงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคมปี สองพันยี่สิบ นี้ ซึ่งถือเป็นช่วงโควิด sell off ของตลาดหุ้นทั่วโลก พบว่า sector ส่วนใหญ่ ราคาหุ้นของบริษัทที่มีคะแนน E S G Score อยู่ในกลุ่ม Top Quintile ของ sector นั้น outperform บริษัทที่มีคะแนน E S G Score อยู่ในกลุ่ม Bottom Quintile อย่างเช่นใน Sector Communication Service นะคะ จะเห็นว่าราคาหุ้นในกลุ่มนี้ที่อยู่ใน Top Quintile outperform ในกลุ่ม Bottom Quintile ในช่วง COVID Sell Off ถึง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ถัดมานะคะก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าคะแนน E S G Score ของ S-Ray สามารถใช้ช่วยเพิ่ม Alpha ให้กับพอร์ตการลงทุนได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาของวิกฤตต่างๆ ได้อย่างมีนัยสำคัญ จากตัวอย่างนี้พบว่าในช่วงโควิด ในเดือนมีนาคมปีนี้ บริษัทที่มี E S G Score อยู่ใน Top Quintile สามารถ outperform เมื่อเทียบกับตลาดได้ ในขณะที่บริษัทที่อยู่ใน Bottom Quintile underperform ตลาด สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากไว้ถึงความสำคัญของการเปิดเผยข้อมูล E S G ของบริษัทจดทะเบียนไทย ข้อมูลที่เปิดเผยก็ควรเป็นข้อมูลที่มี materiality ต่อธุรกิจนั้นๆด้วย ซึ่งข้อมูลที่เป็น non-financial data นี้จะมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ และมีประเภทของข้อมูลที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทจดทะเบียน ผู้ลงทุน และผู้กำหนด framework จึงต้องปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว และสุดท้ายเพื่อบรรลุถึงเป้าหมายความยั่งยืนที่เป็นวาระระดับโลกร่วมกัน สุดท้ายนี้ท่านใดต้องการข้อมูลหรือมีข้อสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อมายัง Arabesque S-Ray ที่อีเมล s ray at arabesque dot com ตามที่ให้ไว้นี้นะคะ